Was ist denn hier los im Auto?
Beim Kiosk halt wieder einpacken. Bitte? Ja. Ja, noch so
Und dann sofort wieder.
Rechts abbiegen auf Trankgasse, dann
เรามาถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็เอารถไปจอด แล้วเราก็จะเดินนะคะ ไปที่Kölner Domplatz นะคะ แล้วก็ตอนแรกเราก็จะเดินลอดนะคะ ใต้รางรถไฟไปข้างในนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ มีร้านขายของขายเยอะมากเลยค่ะ รอบๆเราก็จะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Kölner Domplatz นะคะ ก็จะเป็นสถานที่แบบให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปคู่กับโบสถ์นะคะ แบบใครมาที่นี่ต้องถ่ายรูปเด้อ เราก็จัดไปหนึ่งรูปนะคะ
Soll ich dir jetzt was abnehmen?
Nee, danke. <laughs> Alles gut.
ก็มาถึงหน้าโบสถ์แล้วนะคะทาดา สวยไหมคะทุกคน มาทีไรนะคะเราก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับโบสถ์ตลอด แล้วก็จัดไปอีกรูป2รูปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ ใครที่มีรถเข็นเด็กหรือว่ารถเข็นแบบสำหรับคนชรานะคะ ที่เดินเดี่ยวไม่ได้นะคะ ก็จะมีรถเข็นข้างหน้า แล้วก็จะมีลิฟต์ให้นะคะ เดี๋ยวพบให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ หน้าโบสถ์นะคะ ข้างหน้าโบสถ์ก็จะมีสถานที่แบบให้ยืนถ่ายรูป มี park อะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ตัดสินใจที่จะมาเข้าร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ รีสอร์ท แล้วก็บาร์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในจะมีที่ให้นั่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ถามกัน
Wollen wir vielleicht draußen sitzen?
ดูเหมือนจะเต็มมากๆเลยค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า ในระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็ถ่ายรูปสักรูปสองรูปรอ สรุปแล้วร้านนี้ไม่มีที่นั่งเหลือให้เรานะคะ เราก็จะมาร้านนี้ดีกว่านะคะ ร้านนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปหน้าร้านให้ดูนะคะ ก็หิวค่ะ ก็เลยแบบ <laughs> เข้าร้านมาเลย ก็จะให้ดูเมนูคร่าวๆนะคะ ผมก็จะสั่งเมนูนี้นะคะ เป็นอาหารเช้า แล้วก็จะมีวานิลลาคาเฟ่ค่ะ Muss einmal dein Kuchen futtern. ทาดา นี่คืออาหารเช้าของป๊อปนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แบบ หิว <laughs> รอไม่ไหว ในระหว่างที่เราทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะไปเข้าห้องน้ำกัน ทุกคนคะ เข้าห้องน้ำนี่ทีไรโคตรเสียวเลยค่ะ เพราะว่า มันตื่นเต้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไม ดูสิคะ มันมองออกไปข้างนอกได้อะ แล้วคนข้างนอกจะเห็นเราหรือเปล่า เห็นไหมคะ <laughs> มันปิดได้ค่ะทุกคน ตอนแรกป๊อปก็ยืนงงมากๆเลยนะคะ ตอนที่ป๊อปยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำนะคะ ป๊อปก็งงว่า เอ้า แล้วคนข้างนอกจะไม่เห็นป๊อปหรอ เวลาป๊อปถอดอะไรอย่างงี้เนาะ ทุกคนก็ ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินกลับไปที่โรงละครนะคะ ก็แวะถ่ายรูปอีกแล้ว เราก็มาถึงโรงละครแล้วนะคะ ก็แค่ข้ามถนนจากหน้าสถานีรถไฟเมื่อกี้นะคะ ที่ป๊อปถ่ายให้ดูหน้าคลิปแล้ว แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในโรงละครนะคะทุกคน นี่เขาก็อนุญาตให้เราถ่ายรูปได้นะคะ ก่อนที่ การแสดงจะเริ่มนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศแบบ ก่อนที่การแสดงจะเริ่ม แล้วก็ขออนุญาตถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือการแสดงคือแบบดีสุดๆเลย แบบมาทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้ง ในระหว่างที่ มีการพักเบรกนะคะ เราก็จะถ่ายรูปอีก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ <laughs> ออกจาก musical แล้วนะคะ แล้วก็เราจะเดินไปกินข้าวกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Street Food นะคะ ไม่ใช่ Street Food <laughs> Walking Street นะคะ ก็จะเป็นถนนที่แบบร้านค้าเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็นถนน ที่เขาแบบซื้อของกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะคะ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ร้านค้าจะไม่เปิด แต่ก็จะมีคนมาเดินนะคะ มาเดินเที่ยวเดินชม
Appetit. Guten Appetit. Das sieht auch lecker aus. Oma, wie schmeckt dir?
ทริปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ